สวัสดีค่ะพี่ม่วน
สวัสดีจ้า
จ้าพี่มื้อนี้อยากจะมาถามเนาะว่าพี่มีปัญหาสุขภาพมีหยังนะคะ ถึงได้มาทานพอลินาเคดีที่พี่ถือนี่เนาะ
เป็นริดสีดวงลำไส้จ้า
ค่ะ เป็นมาโดนหรือเปล่าคะพี่
2-3 ปีจ้า
ค่ะ พี่แนะนำตัวเองเนี่ยค่ะ
ชื่อแม่ม่วนโคตรโน
ค่ะ
บ้านหนองเลิงค่ำตำบลบุงข่าอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสเฮา
อ๋อค่ะจ้ะเป็นมาโดนบ่คะพี่ตอนป่วยค่ะ
เป็นได้3 ปีนี่นะจ้ะ
โอ้
กินหยังก็มีแต่พิษมากินอันนี้ละอาการดี
พิษนี่เป็นจังไดอาการเป็นจังไดคะพี่
ใครกินแล้วมันสิปวดท้องแล้วก็ถ่ายเป็นเลือด
อืม
มากินยานี่ละว่าเป็นหายอะไรแล้วเดี๋ยวนี้มันบ่เป็นนะ
ผู้ใดแนะนำคะพี่
แม่ไผ่
นั่งข้างๆนี่บ่คะ
จ้า
ผู้อายุ17นี่เนาะแม่เนาะโอ้สุดยอดค่ะ
จ้า
แล้วตอนนี้พี่ม่วนกินได้ไปโดนปานใดล่ะคะ
ว่าจะกินเบิดขวดหนึ่งจ้ะ
เบิดขวดหนึ่งอะเนาะแต่อาการดีขึ้นขนาดไหนคะ
ดีขึ้นมากๆเลยจ้ะ
มากๆนี่มันเป็นจังไดบ้างเนาะพอขยายความหน่อยบ่พี่จักน้อย
มันถ่ายมากมันเป็นเลือดนะบัดนี้
อ๋อ
กินได้กุ้งซิ่วก็ได้
อ๋อ
กี้คันกินแล้วเป็นโลดนะถ่ายออกมาเป็นเลือดนะจ้ะ
อ๋อค่ะกินกุ้งกินซิ่วเนี่ยทายออกมาเป็นเลือดเลยนะ
กินพิษสำแดง
ตอนนี้เมื่อวานบ่คะไปซื้อซิ่วกิน
จ้ะเมื่อวานนี่แหละก็เจ้ามาขายหมูปลาซิ่วซื้อกินบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังแล้วเนาะ
จ้ะ
สุดยอดแม่นบ่คะพอลีนาเคดี
พ่อบ้านกินสม
ดีจ้ะ
พ่อบ้านกินน้ำ
พ่อบ้านก็กินส้ม
ขวดใหญ่น่ะ
สมขวดใหญ่อ๋อที่พี่อำนวยถือนี่เนาะจ้ะอ้าวแล้วพ่อบ้านเพิ่นเป็นหยังคะพี่
เพิ่นปวดขา นอนบ่หลับ
อืม
พอเพิ่นกินเข้าไปเพิ่นว่าอาการดีขึ้นมาซื้ออีกนี่เด้อเฒ่า
ซื้ออีกแน่เด้อว่าติเนาะสุดยอดเนาะสิ่งดีๆสุขภาพเนาะพี่ม่วนเนาะเฮาให้สุขภาพเราเนาะพี่เนาะ
จ้ะ
จ้าพี่ขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณจ้าขอบคุณค่ะ